สนา พระพุทธเจ้า แสดงหัวใจพุทธศาสนาไว้ให้เฮาสืบต่อ เรียกว่าโอวาทปปฏิโมกข์ มีอยู่3ข้อ เจ้าอาวาสเพิ่นก็สิเว้าสู่ฟังแล้วล่ะเมื่อคืนนี้ มีอยู่3ข้อ ก็เรียกว่ากรรม สอนเรื่องกรรม กรรมมี3อย่าง กรรมชั่วจะอย่าสู่เฮ็ดเด้อมันบ่ดี มันเป็นบาป ให้เจ้าทำกรรมดี อันเป็นบุญ ที่จะทำให้เกิดความสุข พ้นจากความทุกข์ อย่าเฮ็ดชั่วให้เจ้าทำดี สองอย่าง อย่างที่สาม สจิตตปริโยทปันนัง เอตังพุทธศาสนันติ โอ้ย เจ้าสิพ้นทุกข์ เจ้าสิมีความสุขหรืออยู่มีความทุกข์อยู่ที่ใจของเจ้าเด้อ สจิตตปริโยทปันนัง จิตตัวเดียวใจตัวเดียว ให้เจ้าเบิ่ง เจ้าสิสุข เจ้าสิทุกข์ เจ้าสิดี เจ้าสิชั่ว เจ้าไปบุญ เจ้าไปบาป เจ้าไปทางใดให้เจ้าเบิ่งใจของเจ้าไว้ คนสิดีได้ก็เพราะจิต คนสิชั่วก็เพราะจิตเพราะใจ กรรมที่สามนี่แหละเป็นของสำคัญ ดูได้ เฮียนได้อยู่ดอก ฟังก็ฟังกันได้อยู่ ปัญญาก็มีอยู่ แต่ว่าจิตมันเป็นสำคัญ สภาวะจิตบ่เดินตามภูมิปัญญา ฮู้อยู่ จักอยู่ แต่เฮ็ดบ่ได้ เพราะเป็นอิหยัง เป็นน้ำใจเท่านั้น นี่แหละพระเจ้าว่า ภูมิ ภพ ชาติ ภูมิปัญญา ไปแต่ภูมิปัญญา อย่างเขาศึกษาเราเรียนมาอย่างพอเรียนเก่าประโยชน์ เรียนหยังก็ตาม ฝ่ายโลกและฝ่ายธรรมก็ดีโลกก็ดีธรรม คันถ้าสภาวะจิตบ่เดินตามภูมิปัญญา ก็ใส่บ่ได้ กรรมตัวนี้ละเป็นกรรมที่สุด พระพุทธเจ้าให้ชำระตัวนี้ละ เฮาสิเห็น <coughs> อย่างล็อกเตอร์ อย่างล็อกเตอร์ก็ติดคุก เรียนอยู่ได้เขาเรียนจะจบด็อกเตอร์แต่เฮาบ่เคยได้เป็นด็อกเตอร์ได้ บ่ได้เรียนถึงขนาดนั้น แต่ว่าก็ยังติดทุกข์อยู่ บาดนี้ผู้เรียนปริยัติ ก็ได้จบเก้าประโยคฐานปริยัติ เรียนจบ หลักการทางด้านพุทธศาสนาการศึกษาเรียกว่าปริยัติเรียนเก้าประโยค แต่ยังจิตบ่ไปตามอำนาจอีก เก้าประโยค ศึกออกมาเป็นอนุศาสนาจารย์กรรมวาจาจารย์อนุสาวนาจารย์ไปปาฐกถาธรรมตามสถาบันต่างๆจิตมันได้ซอยบ่ได้มีอยู่ภูมิปัญญา มีอยู่ภูมิปัญญา แต่ว่าสภาจิต มันบ่เดินตามภูมิปัญญา คือหลวงปู่มหาบัว กับหลวงปู่มั่น หลวงปู่มหา บัวเรียน จบปริญญาเก้าสามประโยค สิมาปฏิบัติธรรมนำหลวงปู่มั่น หลวงปู่มั่นว่า เจ้าเรียนรู้เป็นมหา จบการศึกษาปริญญาสามประโยค แล้วจะมาศึกษาธรรมะ เจ้าเรียนจากตำรามันเป็นความจำเด้อ เจ้าทิมไว้นอกวัดซะก่อนทิมไว้ซะก่อนทิมไว้นอกวัด อย่าสิเอาเขามาในวัดมาศึกษาธรรมะ เจ้าจะมาหาของจริงให้เจ้าทิมความจำ นี่แต่ว่าคำสอนพุทธเจ้าเรียกว่าสัจจิตตปโยทัปปนังเอตังพุทธศาสนันติพึงสำระจิตของตน ให้ไปตามภูมิปัญญา เพิ่นจังให้ปฏิบัตินั่นน่ะ เรียนปานใดก็สร้างหูปานใดก็ตาม จิตบ่ไปตามภูมิปัญญามันก็ใส่บ่ได้ เหตุนั้นพระพุทธเจ้าจึงเน้นในการปฏิบัติ สำระจิตของเจ้า จิตโตมหาเหตุ จิตตัวเดียวผ้าเกิดผ้าตายจิตตัวเดียวผ้าหักผ้าสร้างจิตตัวเดียวผ้าดีผ้าชั่ว จิตตัวเดียวผ้าสุขผ้าทุกข์จิตตัวเดียวผ้าทำบาปทำบุญ จิตตัวเดียวผ้าขึ้นสวรรค์ตกนรก จิตตัวเดียวผ้าเกิดผ้าตาย สำระจิตเด้อสำระจิตเด้อ ตัวนี้แล้วกรรมตัวนี้แล้วพุทธเจ้าบัญญัติไว้เรื่องหัวใจพุทธศาสนาสำคัญเหลือเกิน เรียกว่าสำระจิตตัวนี้นะ แต่ว่าเขาบ่ค่อยสนใจ เขาบ่สนใจ ในการที่สำระจิต คือบ่รักษาจิตหูจิตเห็นจิตดูจิตเห็นจิต สติปัญญา นี่อย่างเรา ผู้มีปัญญาย่อมรักษาจิต ขั้นทาเดียนจะไกหูจักจิตเจ้าของ ขั้นบ่หูจักจิตเจ้าของเอาไว้บ่ได้ บ่ได้ประมาทในการเรียน หลวงปู่มั่นเพิ่นว่าบ่ได้ประมาทหรอกในการเรียนเรียนจบ ได้ก็จบนั่นพอ มันซอยบ่ได้ เป็นหยังต้องซอยบ่ได้มาคิดเห็นแล้วหลวงปู่ มาคิดเห็นแล้วว่า เป็นด็อกเตอร์ นั่งเข้าคุกอยู่ ผู้มือนี่โลกมันวุ่นกันเพราะการเรียนได้ มันขาดการปฏิบัติ มันบ่เห็นจิตโต ที่มันก่อเหตุ อันตราย เดินนอกลู่นอกทาง ผิด การไปการมา การเหตุการทำการพูดการจาย้อนแต่จิตตัวเดียวตอนนั้น เหตุน่ะ คนสิสุขสิทุกข์ก็เพราะจิต คนสิดีสิชั่วก็เพราะจิตเพราะใจ คนสิเป็นโจรเป็นมาร ก็เพราะจิตเพราะใจทั้งนั้น เหตุนั้นน่ะอย่าเฮ็ดชั่วให้ทำดียังบ่พอ พระพุทธเจ้าจึงได้สอนจำเขามาว่า ชำระจิตสจิตตปโยทัปปนังชำระจิตจิตตัวเดียว การเรียนมันสุตตมปัญญา การคิดมันเรียกว่าจิตตปัญญา จิตเรียกว่า ภาวนาปัญญา การเรียนจากปริยัติ ท่องบนสาธยายกำหนดจดจำสนทนาปราศัยเตถามทบทวนเพื่อให้เกิดปัญญาในขั้นต้นในการศึกษา แล้วก็นำมาคิด พินิจพิจารณาไขครวญไตร่ตรอง อันนี้ปัญญาเกิดจากความคิด แต่มันยังบ่แม่นปัญญาเกิดจากการภาวนาเกิดจากจิต จิตตัวเดียวเท่านั้นแหละมันสิบงการ จิตตัวเดียวตัวเป็นตัวสั่งงาน ร่างกายสังขารภายนอกเป็นธาตุของจิต จิตมันบังคับ มันบังคับได้ทุกรูปแบบ มันบังคับกายมันบังคับให้เฮ็ดหยังก็เฮ็ดนำมัน ให้กินเหล้าเมายาดูดกัญชายาฝิ่น เป็นนักปล้นนักจี้เป็นนักเลง ฆ่าผู้ตีคน ฆ่าพ่อตีแม่ฆ่าเจ้าเอาของ มันบังคับได้ เหตุนั้นตัวสำคัญคือจิตตัวเดียวเท่านั้นละ แต่ว่าคำสอนของพุทธเจ้านี่โอ้ย สุดอยู่ที่กันกับจิต ขั้นทา ปฏิบัติถึงจิตแต่บ่มีคำอันใดสิเว้า กายก็เกิดจากจิตที่ทำหยังลงไปก็เกิดจากจิตใจที่นึกคิดสิ่งใดมาก็เกิดจากจิต เหตุนั้นเพิ่นว่า ให้คิดก่อนทำสิทำก่อนคิดให้คิดก่อนพูดสิพูดก่อนคิดไม่งั้นคิดท่านคิดบ่คิด จิตตัวสั่งเจ้านั่นนะ มันทำให้ดีก็ได้ทำให้ชั่วก็ได้ ทำให้มีความสุขก็ได้ทำให้มีความทุกข์ก็ได้ เหตุนั้นนะคำสอนพระพุทธเจ้ามัน สุดกับหัน สุดกับจิต เพิ่นจังบอกว่าโอ้ยรักษาสามปลายหายสามโทษ รักษากายวาจาใจ กายวาจาใจอยู่ไสก็อยู่ตัวเจ้านั่นแล้ว รักษาแต่กายรักษาวาจาขั้นถ้าเดินเข้าไปถึงจิตแต่บ่มีปัญหา จิตมีศีลจิตมีธรรมจิตมีสติจิตมีปัญญา ว่าอันใดเป็นอันใดอันใดควรอะไรบ่ควรอันใดเป็นเหตุอะไรเป็นผล อันใดพาตนชั่วอันใดพาตนดี อันใดพาตนมีความสุขอันใดพาตนมีความทุกข์ โอ้ยจิตอันสวมสอดอยู่ในร่างกายของโตสมันสิบ่ฮู้เด้ ฮู้แต่เปลือกทั้งในเป็น <coughs> ฮู้แต่เปลือกทั้งนอก จิตอันสมสอดอยู่ในร่างกายก็บ่ฮู้ ถือพุทธศาสนาเข้ามาลูบๆค้ำๆตั้งแต่เปลือกทั้งนอก โอ้ยบวชเข้ามาว่าได้บุญบวชเข้ามาบวชกายเข้ามาว่าได้บุญแล้วพอแล้ว จิตมันตกนรกอยู่ซ้ำไหน ตั้งว่าท่านเห็นซ้ำ ก็ฮู้อยู่แล้วว่าทุกข์สุขอยู่ที่ใจไม่ใช่หรือไม่ใช่หรือ ตั้งว่าท่านเห็นซ้ำ ตั้งว่าท่านเห็นหมอนรกตั้งว่าท่านเห็นสวรรค์ซ้ำ ตั้งว่าเห็นนิพพานซ้ำตั้งว่าเห็น สวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจพระนิพพานอยู่ไม่ไกลหายใจพุทโธพุทโธพุทโธก็ได้ยินอยู่ดอก ข้าเจ้าจักจิตเจ้า เจ้าของบ่จักจิตเจ้าของนั่นน่ะ แต่ว่ามันวุ่นวายอยู่คู่มือนี่มันเดือดร้อนอยู่คู่มือนี่ เบิ่งโลกทั้งโลกมันเดือดร้อนจะนี่เอาความฮู้ความเฮียน มาประหัตประหารทำลายล้างผลาญกันกฎหมายนั่นขอนั่นกฎหมายนี่ขอนี่ มาแก้มาปลดกัน แก้บ่ได้แขนข้อต้องแต่งขากันทิพ พระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าสอนถึงจิตถึงใจ บ่ให้ลูบๆค้ำๆแต่เปลือกกระพี้ก็ยังบ่ทันเห็นกายวาจาใจ ยังบ่ทันเดินเข้าไปถึงจุดของพุทธศาสนาเลย กาย วาจาใจ เปลือกกระพี้แก่น ยังบ่ทันถึงแก่น จิตตัวเดียวนี่ละ ก่อเหตุจิตตัวเดียวพาเกิดพาตาย จิตตัวเดียวนี่ละพาทำบาปทำกรรมทำดีทำชั่วทำบาปทำบุญ พอมาศึกษาด้านพระพุทธศาสนาเนี่ยยังเดินบ่ทันถึงจิตบ่ทันมีความสุขหรอกเพราะสุขทุกข์อยู่ที่จิตอยู่ที่ใจไม่ใช่เลย บวชแต่นอกรูปดูรูปแต่เปลือกข้างนอกข้างนอกข้างนอก ข้างในนี่มันเป็นจังได สมกับคำเพิ่นว่าอยู่บ่ สวรรค์นี้ในอกนรกอยู่ในใจ แม่นหยังเป็นสวรรค์แม่นหยังเป็นนรก คันบ่แม่นจิต เหตุนั้นพระพุทธเจ้าโอ้ยพอมีปัญญาเหลือเกินอันแหลมคมเก่าตาสามารถมองเข้าไปถึงจิตถึงใจ สัตว์ทั้งหลายสิดีได้เพราะจิตสิชั่วได้เพราะจิต สัตว์ทั้งหลายสิทำดีได้ก็เพราะจิต สิทำชั่วได้ก็เพราะจิตทำบุญได้เพราะจิตทำบาปได้เพราะจิต นี่จะเป็นปัญญาอันแหลมคมลึกซึ้งละเอียดอ่อนสุขุมคัมภีรภาพเหลือเกิน ขั้นถ้าปฏิบัติก็ไปถึงจิตเดี๋ยวบ่ต้องเว้า จบเท่านั้น มันมีเท่านั้น กายวาจาใจ ปัดเท่านั้นเอาอะไรมาเว้าอีกสะจิตตะปโยทัปปนังเอตังพุทธศาสนาติ สำระจิต ให้หมดจดผ่องแผ้ว ขาวสะอาดปราศจากความโลภความโกรธแต่ความหลงเด้อ ยังหลง หลงตัวจิตเจ้าของยังโมโห ยังหลงอยู่ เอาเกิดมาสิไปใส่ จิตมันสิพาไปใส่ เดี๋ยวนี้เฮาหูแต่กายรักษาแต่กายภายนอกแต่เปลือกรูปๆค้ำๆอยู่ข้างนอก แม่ความเว้าที่เว้าออกไปแต่ละคำว่าทากรรมพูดออกไปแต่ละคำเป็นกรรมอันหนึ่ง กายกรรมวาจีกรรม ก็ยังโมโหอีก เว้าก็ บ่คิดของความเว้าเจ้าของซ้ำ จักมันสิถือจักมันสิผิดจักสิแม่นจักสิบ่แม่นเสียบกันอยู่เรื่อยแทงกันอยู่เรื่อยดันกันอยู่เรื่อย ฆ่ากันย้อนความตายความเว้า โอ้ยอารมณ์ปากจากนั้นเลย วาจาก็คือความเว้า อารมณ์ปากเท่านั้นนะ เป็นยังฆ่ากันได้ เพราะว่าจะมองเบื้องหน้ากัน มองเบื้องหน้าซื่อๆสายตาก็เห็นกันฆ่ากันได้ มองหน้ากูทำไมก็ว่า โอ้ยบ่ให้เบื้องหน้าจะให้เบื้องหยังคนเห็นกัน เว้าออกไป พอผิดก็ผิด อันจิตตัวมันสั่งออก ทำออกพูดนะ ก็บ่เบิ่งมันไว้แน่ คิดก่อนทำแล้วจะทำก่อนคิดคิดก่อนพูดก็ยังบ่พูดก่อนคิดเพราะบ่เห็นจิตของตัวนี่แล้ว ตั้งสิว่าถือพระพุทธศาสนาได้จังได เพราะพุทธศาสนาสอนไว้กรรมสามอย่างอยู่แล้ว กรรมชั่วเจ้าอย่าทำเด้อลูกเด้อให้เจ้าทำความดีเด้อเจ้าจงสิมีความสุขกรรมชั่วมันสิพาเจ้าทุกข์เด้อลูกเด้อ กรรมชั่วจะพาเจ้าเป็นบาปกรรมดีพาเจ้าเป็นบุญ บาปคือความทุกข์บุญคือความสุข จะสิเฮ็ดความชั่วให้เจ้าทำความดีแล้วให้สำระจิตของเจ้าตัวมหาเหตุ จิตดวงเดียวนี่นะมันพาเกิดพาตายพระพุทธเจ้าบำเพ็ญพระบารมีมาอเนกภพอเนกชาติ ชาติสุดท้ายมาบำเพ็ญอยู่ตั้ง6 ปี ผอมโซตัวลาเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าสลบล้มสลบตาย นำหางัว เท่าได้ภพเท่าได้ศาสตร์นำอยู่นำหางัวนำหาโค นำตะห้อยตีนงัวห้อยตีนโค ตัวโคตัวงัวก็บ่เห็นจักเทื่อ นำไปนำไปนำไปก็ไปเห็นจิตไปดูจิตเห็นจิต ตัวมหาเหตุ ตัวนี้แล้วมันตัวมหาเหตุ ผ้าเกิดผ้าตายผ้าดีผ้าชั่วผ้าสุขผ้าทุกข์ตัวเดียวนี่แหละ มาพระพุทธเจ้าได้ประหารมันที่แห่งเดียวเขาบ่ให้ตัวไปเกิดอีก เขาสิประหาร ทำลายล้างผลาญตัวเดียว จิตตัวนี้นะมันตัวสำคัญ เขายังนำหาจิตบ่ทันเห็น จิตเกิดรูปธรรมมันก็เกิด จิตเกิดรูปธรรมมันเกิด จิตดับรูปธรรมมันก็ดับ เหตุนั้นท่านทั้งหลายไม่ควรประมาทจิตคิดเพียงแป๊บเดียวนั่นละเกิดมาชาติใดชาติหนึ่ง ให้เจ้าคิดสากล เหตุนั้นจึงควรคิดในทางที่ดีทางเป็นบุญทางเป็นกุศลเดินทางในความปลอดภัยเสียก่อนดีกว่าในทางที่บ่ดีมันเป็นบาป พระพุทธเจ้าเห็นเหตุว่ามันเกิดอยู่ที่จิต จึงดับจิต จิตจึงดับจากกายเหมือนไฟที่ดับจากเทียนบ่มีรูปร่างลักษณะใดๆให้ตาเนื้อจะมองเห็นดอกมันก็ยังมีอยู่จิตนะ แต่ว่าจิตมันบ่ติด มันบ่ของมันบ่คามันเป็นอิสระเป็นเอกเทศของจิต จิตมันจะบ่เกิดบ่ตายจิตจะบ่เจริญขึ้นแต่เสื่อมลง พระพุทธเจ้าจึงนำอยู่5 ปี 6 ปีของโซโตดาก่อนที่จับตัวจิตได้ ถือพระพุทธศาสนาเดินเข้าไปถึงจิต ขั้นบ่ฮอดจิต พระพุทธศาสนา เขาบ่เห็นพุทธศาสนาอะไร เพราะพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่เหนือบุญเหนือบาป เหนือชั่วเหนือดี เหนือ นรกอเวจีเหนือสวรรค์ชั้นฟ้า เหนือโลก เรียกว่ากุตตรธรรมธรรมอันพ้นโลก จิตตัวนี้มันยังหลอกได้อยู่ดอกคันเฮาบำเพ็ญบ่ทันเห็นมัน หลอกให้เกิดก็ได้หลอกให้ตายก็ได้หลอกให้ฮักกันก็ได้หลอกให้ซังกันก็ได้ หลอกให้ผัวฆ่าเมียหลอกให้เมียฆ่าผัวหลอกให้ลูกฆ่าพ่อให้ลูกพ่อฆ่าลูก หลอกให้ลูกฆ่าแม่แม่ฆ่าลูกมันหลอกได้ทุกรูปแบบ บาปกับบุญหน้ามือหลังมือ คันปฏิบัติถึงจิตเดี๋ยวมันสิเหนือ ความหลอก ของธรรมในโลก มันจะสิได้โลกุตตรธรรมโลกุตตรธรรมธรรมอันพ้นวิสัยของโลก คือเดินถึงจิต จิตจึงสิอยู่เหนือ ความชั่วและความดีเหนือบาปเหนือบุญ เหนือนรกเหนือสวรรค์ จิตนี่เมื่อปฏิบัติทราบซึ่งถึงความเป็นจริงของจิตแล้ว เหนือการปฏิเสธและยอมรับ เหตุนั้นสิ่งที่สำคัญคือจิต ครูบาอาจารย์ทั้งหลายให้พิจารณาอย่าจะเห็นแต่ของเพียงเครื่องเดียวเลย ท่านบ่ได้เข้าถึงพุทธศาสนา เพราะพุทธศาสนาสอนถึงจิต คันเฮาบ่เข้าถึงจิต บ่แม่นเลือกบ่แม่นถึงว่าพุทธศาสนา เหมือนกับวันนี้แหละวันมาฆบูชาเนี่ยประทานโอวาทเลย พระปฏิโมกข์ไปสามอย่างนี่แหละอย่าเฮ็ดชั่วทำดีทำจิตให้หมดจดผ่องแผ้ว นี่ ผลสุดท้ายคำสอนของพ่อจบอยู่ที่จิต ถ้าเขาถือพุทธศาสนาบ่เดินถึงจิตยังบ่ทันถึงพุทธศาสนาดอก เพราะพุทธศาสนาเป็นศาสนาเหนือโลก เป็นโลกุตตรธรรม เหนือความชั่วและความดีเหนือความหักและความชัง เหนือบาปและเหนือบุญ คันบ่เหนือบาปเหนือบุญสิเหนือเกิดเหนือตายได้จังไดสิเป็นปณิพพานได้จังได มันสิเหนือทุกข์ได้จังได ทุกข์ ทำชั่วทำดี ทำดีเป็นบุญทำชั่วเป็นบาป เป็นอยู่แต่มันบ่เที่ยง เป็นอยู่มันยังเป็นทุกข์อยู่ เป็นอยู่ยังเป็นอนัตตาอยู่ มันบ่เที่ยง ในโลกนี้บ่เที่ยง ธรรมของโลก ในโลกนี้บ่เที่ยงคือนิพพานดอก ในสงสารกูสุคนเคยพอ เรื่องเธอถูกมันบัดเทื่อมันมี เรื่องเธอดีบัดเทื่อมันหายเรื่องเธอมันใดมาแล้วสัมปะเดาพอเสีย โลกบ่เที่ยง ในโลกนี้บ่เที่ยง เราเห็นหยังก็บ่ทุกอย่างเลย มันก็บ่เที่ยงโดยตรงอยู่แล้วมันก็แปรปรวนอยากใจเปลี่ยนแปลงให้เห็นอยู่ เหตุนั้นถ้าเกิดขึ้นมานี่มาดูโลก คันบ่ฮู้เรื่องของโลกก็เป็นทุกข์ คือบ่ฮู้ธรรมในโลก ธรรมศาสตร์หน้าที่ของโลก ธรรมศาสตร์หน้าที่ของโลกเขาก็มีไว้ให้ดูให้ดูให้เห็นอย่างเต็มหูเต็มตาอยู่แล้ว นาทีโลเกดะโหนัมมะสิ่งลับบ่มีหรอกในโลกนี้ที่บ่ให้ตามปัญญาอันแหลมคมแก้วกล้าสามารถรู้แจ้งแท่งตลาดความกันไหวในธรรมของโลก มันมีอยู่ แต่ว่าเกิดมาแล้วมาให้รู้โลก คอจากท้องแม่มาให้มื่นตาดูโลกเด้อลูกเด้อจะสมาหลงโลก ท่านเจ้าหลงโลกเจ้าเป็นทุกข์เลย เป็นหยังจะมาทุกข์โลกเกิดโลกตายนี่แล้ว โลกเจ็บโลกไข้นองไห้น้ำตาไหลอยู่นี่แหล้ว โลกทุกข์โลกนี่หน้ามือหลังมือ เป็นดาบสองคมนกสองหัวอยู่จังซั่น เจ้าทุกข์ ของมันบ่เที่ยง พ่อบอกไว้แต่ว่าโลกนี้มันบ่เที่ยง โลกบ่เที่ยงมันคือหลังนี้ละผ่านดอกลูกเอ้ย เห็นแต่บอกเกิดมาในโลกยังบ่บูโลกบ่ออกเบิ่งโลกบ่ออก ก็บ่เห็นความเป็นทุกข์ของในโลกก็จะมาหลงโลกกันอยู่นี่ก็ได้มาติดโลกกันอยู่นี่จึงทุกข์อยู่บ่แล้ว ทุกข์เกิดทุกข์ตาย ทุกข์ร้องไห้น้ำตาไหลเส้นหัวเข่าอยู่นี่ เหตุนั้นการเดิน ในด้านพุทธศาสนาศึกษาธรรมะของพุทธเจ้าให้เดินไปถึงจิต เพิ่นจะว่าให้ปฏิบัติกรรมฐาน ให้ปฏิบัติกรรมฐาน ให้มีสติ เบิ่ง ดูเจ้าของดูเจ้าของดูทั้งนอกแล้วก็จะให้มันดูทั้งใน ดูกายแล้วให้มันดูจิต ให้มีสติสังวรเบิ่งเจ้าของอยู่ทุกเมื่อ เบิ่ง คันบ่เบิ่งก็บ่ฮู้ ฮู้ว่าอะไรเป็นอะไร ฮู้ว่ากายฮู้ว่าจิตเป็นจั่งใด บ่ฮู้โตเจ้าของก็บ่เบิ่งเจ้าของ คันฮู้เจ้าของก็ฮู้ผู้อื่นเฮากับผู้อื่นก็คือกันทั้งนั้นล่ะ บ่ต่างกันมีกายมีจิตอยู่คือกันมีหูมีตา มีแข้งมีขามีอวัยวะทุกชิ้นส่วนเสมอกัน คันฮู้เฮาก็ฮู้เขา รู้เราก็รู้เขารู้เขาก็รู้เรา คันอยากรู้ธรรมะให้เบิ่งเจ้าของ พระพุทธเจ้าสอนจั่งซั้นน่ะ เหตุนั้นเป็นจั่งว่าให้รักษากายวาจาใจ กายวาจาใจก็อยู่ในตัวเฮานี่ละ เหตุนั้นน่ะพิจารณาเบิ่ง เกิดมาเพื่อซอยเจ้าของและช่วยเหลือเจ้าของเอง เจ้าของซอยเจ้าของบ่ได้จักสิเป็นอิหยังต่อไป เพราะเกิดมาเป็นคนเป็นมนุษย์แต่รักษาตัวมนุษย์สุขภาพพนามัยของมนุษย์ เกียรติภูมิปัญญาสติปัญญาของมนุษย์ไว้บ่ได้ ต่อไปมันจะไปเป็นหยัง มันก็เป็นคนโง่เป็นคนหลงเป็นคนบ่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร เกิดมาบ่ศึกษาหาปัญญา ให้เห็นความเป็นจริงของโลก มันก็โง่ให้โลกมันก็เกิดเป็นทุกข์อยู่ในโลกอยู่บ่เศร้า คันหลงโลกก็เป็นทุกข์แล้วคันรู้โลกก็เป็นสุขแล้ว คือรู้ธรรมชาติหน้าที่ของโลก พ่อก็เคยบอกไว้ว่าในโลกนี้บ่เที่ยงคือนิพพานเด้อลูกเด้อให้เจ้าเบิ่ง พิจารณาเห็นไตรลักษณ์อย่างชัดเจนเห็นความบ่เที่ยงเห็นความเป็นทุกข์ทนอยู่บ่ได้จักสิ่งจักอย่าง เห็นความปฏิเสธความหวังความตั้งใจความปรารถนาสัตว์ตัวใดบังคับให้เอาบ่ได้ หน้าที่ธรรมชาติเดินให้เบิ่งอยู่ให้รู้ให้เห็นอยู่ ให้รู้แจ้งโลก เฮาก็รู้ธรรมในโลกแหละ คันบ่รู้แจ้งโลกสามารถสิรู้ธรรมในโลก เหตุนั้นให้พากันพิจารณาเบิ่งสุคนสุองค์ โอ้ยเว้าหลายก็เมื่อยแล้วเว้ย